สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้ามาจ้ะวันนี้พี่โยก็ ไปกลับมาจากที่ว่าไป เฉลิมพระเกียรติมาแล้วจ้ะพอดีน้องเขา ให้หน่อไม้มาให้แมรี่ทำหน่อไม้ส้มก็เอามาไว้แกงไว้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็เลยแบ่งมาให้น้องเขาออกไปสับมาให้แต่เช้าเลยจ้ะแล้วพี่โยก็กลับมาถึงบ้านก็เลยเดี๋ยวจะไปให้แมรี่นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะนี่ว่าหน่อไม้ได้หลายไหมเด้อจ้ะนี่ จ้ะหน่อไม้เดี๋ยวพี่โยยกออกจากรถกันเลยจ้ะ โอ้ หลายอยู่จ้ะ แนนมาช่วยยกดังเด้อ เดี๋ยวให้น้องแนนมาช่วยยกด้วยจ้ะ <laughs> ถุงปุ๋ยหนึ่งมันหนักยกลงคนเดียวไม่ไหวนะจ๊ะ เดี๋ยวให้น้องแนนช่วยยก นะ
สวัสดีจ้า
เออจ้ะเดี๋ยวให้น้องแนนช่วยยกไปนะจ๊ะ โอ้วันนี้อยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
จ้า
เออ <laughs> กินอะไรกันเนาะนั่นน่ะ
กินตำขนมจีน
โอ้ตำไม่เบื่อไม่นั่นก็เลยจะตำขนมจีนใส่หมูยออีกเลยจ้ะ โยกลับมาถึงพอดีก็เลยเอาน้ำหมายลงมาให้แมรี่เลยจ้ะเดี๋ยวให้แมรี่ รอจัดการว่าจะทำอะไรนะจ๊ะนี่
เดี๋ยวให้เขากินเสร็จเรียบร้อยก่อนจ้ะ
ให้เขากินให้เสร็จสับก่อนนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วยแมรี่ปอกหน่อไม้กัน ก็ช่วยกันซับได้นะจ๊ะ
มาเด้อจ้ะ FC เนี่ยมากินไอ้ยำหมูยอกันนี่ตำแบบตำส้มหมูยอนั่นแหละจ้ะก็ใส่ถังขนมจีนถัง หมูยอ
ข้าวแตง
ผักแตง
มันเหมือนยำขนมจีนนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาช่วยแมรี่ปอกหน่อไม้กันนะจ๊ะให้น้องกินอะไรเสร็จก่อนจ้ะ มาจ้ะนี่แมรี่ก็เตรียมลงมือเลยเด้อจ้ะนี่หลังจากที่ว่าพากันกินยำขนมจีนอะไรเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ อันนี้เพื่อน
มาเด้อจ้ะมาช่วยแมรี่บอกเด้อ
มาดก็มาช่วยได้ด้วยจ้ะนี่ โอ้หน่อใหญ่ๆอันนี้เป็นหน่อไผ่ด้วยจ้ะมาจาก บ้านบ่าวแม่นด้วยจ้ะนี่ ที่ว่าคนพาไป แขนเบ็ดกะนากะสะเขานั่นแหละจ้ะ <laughs> กะนาเขานั่นแหละจ้ะ ดีเขาปลูกหน่อไผ่ไว้หลายเขาเลยบอกว่าโยจะกลับวันไหนน้องก็ถามเลยบอกว่าเดี๋ยวกลับเช้าวันอาทิตย์นะจ๊ะน้องก็ไปเอาให้แต่เช้าเลย โยก็ ลืมแบบไปไม่ได้ไปด้วยนะจะได้ไปถ่ายตอน ซับตอนนั้นนะจ๊ะ จนน้องเอามาให้ ตอนจะออกมาบอกว่าโยนี่เด้อครับ เอามาให้ แม่ไปทำหน่อไม้ส้มก็เพื่อไปต้มจืดต้มอะไรกินนะจ๊ะ
เนาะ เอาวะ เอาวะ ต้มจิ้มหวานจ้อยเลยเด่น
แต่ว่าน้องบอกว่ามันต้มน้ำเดียวก็พอไป
ต้มน้ำเดี๋ยวพอมาช่วงออกสื่อเนาะ เขาเรียกไผ่จีอะไรไผ่อะไรจินจูอะไรยังไงก็ไม่รู้เลยนะเขาบอกชื่อมาเลยแต่ลืม ตอนเขาให้มาปลูกน่ะนั่นก็ปลูกที่ว่าเขาให้มาตั้งสองสามต้นหรอมาแต่ว่าเป็นต้นเดียว แต่ว่าต้นเดียวก็กินไปหมดหมดเลย
หน่อใหญ่ๆอ้วๆดีนะจ๊ะ สงสัยแมรี่จะได้ทำหน่อไม้ส้มอีกแล้วบ้าจ้ะ
มีแต่ทำหน่อไม้ส้มมาเลยจะเอาไว้
เสียงว่าที่ว่าหน่อไม้ส้มแมรี่ให้ไปนั่นแต่ว่าอร่อยกันใหญ่
โอ้
<laughs> เพราะว่า มันไม่ เปรี้ยวมากล้างน้ำนี่ก็กินได้เลย เอาทำซุปกันได้แล้วก็เอา เวลาผัด กะเพราก็ใส่หน่อไม้กันได้
อร่อยใส่แกงหน่อไม้ก็แทนของเปรี้ยวได้เลย แต่คนชอบใส่ ใส่ได้ไม่ต้องใส่มาก ใส่ให้มันเป็นเนี่ยของเปรี้ยว
ช่วงนี้บ้านพี่โยแห้งแล้งเลยจ้ะเห็นบ่อนอื่นเขาฝนตกดีดีน้ำท่วมแต่บ้านพี่โยแห้งแล้ง ก็เลย
ไปยังถึงบ้านต้องแวะมาน่ะ
ไม่ได้ไปหาหนอโจรไม่ได้ไปหาอายเลยเด้อจ้ะนี่
แน่นแน่นไปเอาไอ้ผักเสียนดงให้ลุยไปลูกไปใส่ถุงไว้นั่นเด้อลูกเด้อ
สองถุงนะลูก
กินในตู้เย็นนั่นลูกมันเป็นแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
เดี๋ยวแมรี่ปอกไปแล้วก็จะมา ซับอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
ใส่ถุงยัง
ยังลูกก็พึ่งแต่นั่นแม่ก็ลืมเด็กเขาสั่งไว้ก็ลืมด้วยจ้ะ ถุงก็อยู่ตรงนั้นแหละเน้นตรงทางออกไปนั่นแหละใส่เลยใส่ไป
สองนะ
ใช่
ดองดอง เฮ็ดงอกยาง
ระวัง
<laughs> ฝนตกอยู่นิดนึงเมื่อคืนนี่กำลังเหรอนี่ <laughs> เฮ็ดนี่ก็
มันเฮ็ดละงูกำลังงอก
ทันใจคนหาแต่นอกำลังเหมือนกันด้วยว่าโอ้
ละงูกำลังงอกมาเลย
อือฮึ
เฮ็ดละงูเฮ็ดไทยกำลัง
เกาะงอกนั่นได้เนาะไม่ฝนไม่ตกพอแต่นั่นเลย
เคยไปบ้านฉัน
แต่ว่าของลุยเขาไม่เหี่ยวหรอกเว้ย
ได้กินอยู่จักบิ่ง
โอ้ไม่ได้ดิ่งเดียว
มีดิ่งเดียวนะ
ก็น่ามันได้ตรงนั้น
เออ ดิ่งดำใช่ไหมเนี่ย
ดิ่งว่าเนี่ยมันจิตสะใหญ่
โอ้ยทำไมมัน
น้องจันก็ไม่เคยมีจักเม็ดดอกเด็กฝนมา
จังหวะทำไมบ้านเองมันเหล่งคักเห
ไปไม่ถึง
เดี๋ยวให้แมรี่นั่งปอกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ล่งเมียนแท้
นี่จ้ะก็นั่งปอกกันไปเรื่อยๆก็ใกล้เสร็จแล้วจ้ะนี่เหลืออยู่4หน่อนะจ๊ะนี่
มีน้อย
มีมือฉมังไม่เป็นไรจ้ะพี่โยก็ยื่นให้เป็นกำลังใจไปนะจ๊ะนี่
<laughs> เห็นมือฉมังจัดการ
เดี๋ยวตอนซับนี่แหละจ้ะเดี๋ยวจะมาช่วยนั่งซับเพราะพี่โยชอบซับจ้ะ หน่อสวยๆดีจ้ะขาวอวบดีจ้ะ น้องก็สาไปซับมาให้แต่เช้านะจ๊ะ ก่อนพี่โยกลับมา
เห็นแล้วก็สะอ่อนดูดิ
ถูกใจแมรี่เลยเดี๋ยวจะหางานมาให้ทำ
บอกเซ็ตไว้ดียิ่งกว่านาโจด ถ้าฝนตกถึงป่านาโจดไหมเมื่อวานนี่ตกจักถึง15 นาทีไหมเมื่อวาน
โอ้ก็เฉลิมพระเกียรติตกอย่างแรงเลยจ้ะ ที่แบบพี่โยไปเนี่ยตกทุกวันเลยจ้ะวันที่แบบพี่โยไปแข่งเบ็ดก็ตก
ตกเมื่อวานนี่แหละแต่มันจะ
เคยจะมาทันเนาะ
ยังกลางมากกว่า 20 นาทีหรือเปล่า
เพราะว่าอยู่ติดเขาที่นี่ฝนก็เลยดีนะจ๊ะ เดี๋ยวอีกสองหนอนะจ๊ะจะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งซับกันนะจ๊ะ
ฝรั่งจะคนเลย
โอ้อันนี้ก็
สารเขตโน่นเลย
มือฉมังเด้อจ้ะนี่นั่งช่วยแมรี่ซับสงสัยโยจะไม่ต้องได้ช่วยซะแล้วว่าจ้ะ ไอ้ เพื่อนมาดก็แมรี่นั่งซับกันสองคนพอจ้ะ อันนี้ก็เพื่อนหมู่กันเด้อจ้ะนี่ ตั้งแต่สมัยเรียนนู่นจ้ะหมู่กัน จะวิธีการซับทำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองบ้านพี่โยนะจ๊ะ
แปดผัก คือคนที่
แมรี่ก็เสร็จเอาเปลือกไปทิ้งเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ก็จะมานั่งซับต่อเด้อจ้ะ
อะไรแบบนี้
มาเด้อจ้ะมาช่วยแมรี่ซับเด้อ
เดี๋ยวนี้เอาเปลือกไปทิ้งสวนเจ้าของ
<laughs> มาจ้ามาช่วยแมรี่ซับเด้อนี่ อ้วอ้วอ้วบอ้วบ
เออ
หวานเจาะหวานจ่อยดูวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เสียง เด็กเว้นก็มากแต่เถอะแกเอ้ย โอ้ยซื้อมาแพงบิดเข้าไปจะลุกป้าย
จะได้เสือก
นั่นดิ ซื้อมาแพงบิดไปโหลด แมรี่ครับไม่เป็นเฉยๆดอก
ถ้าแมรี่ครับเป็นก็คือจะเป็นเด็กแว้นเด็กสก๊อยเหมือนกันเลยเด้อจ้ะ ขนาดให้แค่ฮัดยังบิด
ยังบิดกันไม่ยอม
จะลงสระเลยจ้ะ
<laughs> บิดไม่ยอมปล่อยมือซะด้วยเราฮัดหลุด <laughs> ให้ลูกเลี้ยงเรียกเสียงหลงเลย
ก็ลงสระเฉยๆเด้อจ้ะนะ
<laughs> แต่ห่วงรถหรือห่วงแม่นะ
ห่วงรถจ้ะซื้อมาตั้งหลายบาท
<laughs> แม่ว่ายน้ำเป็นดอกลงก็ไม่เป็นไรดอก <laughs> ถ้ารถไม่ทับเอาไว้ มันได้บิดอย่างเดียวเนาะบิดบิดบิดแม่มือจะกดตรงไหนอันไหนที่จอดอันไหนที่นั่นนึกหาไม่เห็น <laughs> ของขายก็เมื่อวันโอ้ยผลิตเงินกันไม่ทันเลย
เดี๋ยวมาอีกเลยเด้อจ้ะ ของ นี่หน่อไม้ได้เต็มกะละมังให้แมรี่ก็ เพื่อนช่วยกันซับไปเรื่อยๆเด้อจ้ะซับไปพูดคุยกันไปนะจ๊ะสนุกสนาน
<laughs> น้องแก้มก็มาสวัสดีจ้าหายแลบไปเลย
ไปก็เข้าไม่ลำ
หรือว่าไป
ไปเอง
ลงทะเบียนคนว่างงานแล้วเขาเอง
นี่
แข่มไปลงทะเบียน
ลงทะเบียนคนว่างงานแล้ววะ
เออ
ของขายก็หมดวันเลย มาจะผลิตเงินทานงานการยิ่งไม่มี
น้ำยังไม่อาบ
ว่าจะให้เขาไปไถ ไร่ยกร่องมันอยู่ยังเลยจักยังไงดูนี่นะ ฝนจะหนันต่ำอีก
เขาว่าจะมีพายุเข้าโคราชวันไหนเดี๋ยวรอดูก่อนนะ เขาว่าพายุจะเข้าโคราชอยู่
FC ทางภูเก็ตทางไหนทางของแมลี่ก็จักไงถ้าคนไหนนั่นน้ำท่วมก็แมลี่ก็เป็นกำลังใจช่วยเด้อเด้อจากทุกคนทุกคน
โอเคเขาเลิกท่วมนานแล้วแม่เขาไปท่วมเชียงใหม่เชียงรายแล้วตอนนี้
มันท่วมไม่หนาตอนนั้นดูทำไมคือว่าภูเก็ตได้ยังมีอยู่ด้วยไม่ใช่เลย
หนองคาย ตั้งแต่สมัยนู่นแล้ว
ลูกแรกนี่
ตอน
ท่วมวังไว้ๆนี่เด
ตอนนี้
นี้
ที่ตอนน่ะ
เชียงรายกับหนองคาย
เชียงรายกับหนองคาย นครพนมกำลังเริ่ม
โอ้ยเห็นหรอกนานั่น ทำไมไม่แบ่งมาโต๊ะโคราช ทางบ้านเมลี่เดิมก็ไม่รู้
ใส่มือ
แรงก็แรงเกินคนท่วมก็ท่วม
ตัดอย่างนี้เลยเรามา
เทวดาลำเอียง
ตัดเอง
เขาซับๆแล้วก็ซอยเอาเฉพาะตรงนั้นแล้วก็ตัดให้มันแบบว่า
ให้เสมอ
ตัดให้เสมอแบบนี้เลยเนี่ย ที่จะเอาไปต้ม
มันก็จะสั่นนั่นแหละ
เป็นไรก็ปาดเหลาเหลาจะ
อืม
เหลา
นั่นเลยเอาตัวตัดเลยตัวตัดตัวตัดตัวอย่างนั้นน่ะ
ตัด
มือฉมังซับอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
ไม่สมะเออในถนัดตัดแต่ง
ชนะตัด เหมือนเราโจทย์เนี่ย
แม่ก็ตัดไว้แม่ก็ตัดไว้ก่อนก็ได้ <laughs> เลื่อยยายนี่
ที่โนโจแต่ทำไมจะอึด อึดอึดอึดคนเดียวเลย เงียบจ้อยเดี๋ยวไปตัดไอ้หน่อไม้นี่ไม่ยอมได้ยินเสียงกลัวหมูกันจะได้ยินเสียงจะไปหา
เดี๋ยวจะซื้อเลื่อยให้ทีหลัง
เดี๋ยวรีก็นั่งซับกับ เพื่อนไปนะจ๊ะนี่
ไอ้ดีก็เหยียดแข้งเหยียดขาตามสะดวกก่อนเด้อจะเย็บปีเอ้ย ไม่ไหวดอกขามันก็ยังหดนั่นไม่ได้ดอกจ้ะ แต่ว่าเดินนี่ยังพอถูไถไปได้แต่นั่งนี่แหละ ยังหดไม่ได้เลย
จ้ะหลังจากที่ว่าน้องแนนนอนให้
แต่ก็มือ
อาหารย่อยแล้วก็เลยลุกขึ้นมาช่วยแมรี่ต่อเด้อจ้ะนี่ ร่วมแรงแข่งขันนะจ๊ะ แต่น้องนิ้งนั่นอ๋อวันหยุดก็เลยเอาเสื้อผ้าไปซักนั่นจ้ะนี่ของพี่โยก็เพิ่งเอาไปซักมา
มันไม่เจ็บดอก ไม่เจ็บ
ก็มันเป่าได้แค่นี้
จั่ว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 ไปซับ
ครับสนุกสนานกันใหญ่นะจ๊ะ ก็ซับหน่อไม้ก็สนุกจริงๆเด้อจ้ะ
ทำแกงบวนผักแกงบวนผัก
ฮะ
กระดูกหมู
เก่งไง
แกงบวน
วัน วันนี้ก็แกง
ทำ
มาจ้ะนี่แมรี่น้องแนนก็ทำซับหน่อไม้ไก่เสร็จกันเลยเด้อจ้ะนี่ เหลืออยู่ไม่กี่หนอนะจ๊ะนี่
เหลือแต่เอาหยอดมันเอาไว้แกงจ้ะนี่
ช่วยกันขยันขันแข็งป๊อบแป๊บก็จะเสร็จแล้วจ้ะ
ไว้แกงไว้ต้มจ้ะนี่ เหลือแต่หยอดอ่อนๆมันเอาไว้ไปต้มชิมได้
ก็มีแต่มือฉมังเนาะซับมันจะเซ็ตไว้
นั่งทำกันไปคุยกันไปเด้อจ้ะ
เกดยาค่ะ
มือฉมังมือฉมัง
เคี้ยว
<laughs>
มือฉมัง
ก็มีแต่มือฉมังเนาะซับมันจะเซ็ตไว้
มือชำนาญ
ชำนาญการปลูกได้
เก็บป่า
เดี๋ยวจะปอกชำนาญปอกนอโจชำนาญหานอโจก็เลย ชำนาญในการซับหน่อไม้อะไรกันได้ด้วยจ้ะ
ยาบอยนุก ได้บอยถามมีทำไมก็เขา
เนื้อขาวดีด้วยจ้ะ
ผมบันนมแล้วเขา
น้องแมนคนเก็บมาให้ด้วยจ้ะบ่าวแมน แล้วก็ทำปากมุบมับมุบมับอะไรด้วยจ้ะนี่
สงสัยจะกินดิบหน่อไม้
อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ว่าเมลี่ไปปลูกไอ้ ฝักทองไว้ด้วยจ้ะนี่บ้านตรงข้ามกันหลังนู้นนะจ๊ะ เป็นหมู่กันกับพี่โยแต่สมัยเรียนนะจ๊ะนี่ เวลามีอะไรก็มาช่วยกันนั่งทำอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ
ของบ้านผู้ชายอะไรของเขา อืม เนาะ เออ หมดยังลูกเด้อ
มองไป เส้นขาวจั๊วะเลยจ้ะ
ขยับออกตรงนี้
ของแซ่บของอร่อยเลยจ้ะฝีมือการดองของเมลี
ทับเอามือหมู่กันอีกชั่ว
เมลี่ก็หั่นที่ว่าเชิงตรงโคนมันที่ว่าเชิงจะแข็งๆหน่อยเลยจะหั่นบางๆ เพราะถ้าซับไปมันก็จะเป็นเส้นแข็งๆนะจ๊ะมันจะ กินตอนมันเป็นก็จะไม่ค่อยอร่อยก็เลยต้องมาซอยบางๆเอานะจ๊ะ
เอาลูกมา ว่าตอนตี 4หัวไม่เหลือ
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า <laughs>
<laughs>